สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาดูการทำสีกีตาร์กันครับ
กีตาร์ที่ผมจะเอามาทำสีในวันนี้ก็คือเจ้า lavish JL Class นะครับ เรามาเริ่มจากการถอดสายกีตาร์ก่อนเลยนะ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
การถอด bridge ผมจะเริ่มจากการไขสกรูด้านหลังก่อนนะครับ จากนั้นถอดสปริงแล้วค่อยดึงหยอกมานะครับ
The more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
สำหรับหย่องที่เป็น2เสาแบบผมนะครับ เสากีตาร์บางคนอาจจะค่อนข้างแน่นนะครับ ดึงออกยาก อาจจะต้องใช้คีมดึงหรือไม่ก็เทคนิคอื่นมาช่วยนะครับ ส่วนใครจะใช้คีมดึงออกนะครับ อย่าลืมหาผ้ามาหุ้มคอเสาก่อนนะครับ ไม่งั้นเสาอาจจะเป็นรอยได้นะครับ สำหรับการถอดวงจรปิกอัพนะครับ ใครที่กลัวถอดออกมาแล้วบัดกรีกลับไม่ถูกนะครับ ผมแนะนำวิธีแรกคือการถ่ายรูปวงจรเก็บไว้ก่อน หรือไม่ก็หลังจากถอดมาก็บัดกรีเก็บไว้แบบนี้เลยครับ เป็นชุดๆแบบนี้เลยนะ หลังจากถอดทุกอย่างแล้วก็พร้อมจะนำไปขัดสีแล้วครับ ขั้นตอนการขัดสีเก่านะครับ ผมก็จะใช้กระดาษทรายขัดไม้เบอร์ 5 นะครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆเลยครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมใช้เวลาขัดร่วมๆชั่วโมงเลย เรียกว่าเบิร์นพลังงานไปค่อนข้างเยอะเลยครับ
With my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
จริงๆอาจจะไม่ต้องขัดเอาสีเดิมออกก็ได้นะครับ แค่ขัดแลกเกอร์ออกก็พอ แต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าสีใหม่ที่จะพ่นเนี่ยมันต้องไม่ทำปฏิกิริยากับสีเดิมนะครับ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
หลังจากที่เราขัดหยาบไปแล้วนะ เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1 มาเก็บงานต่อเลยนะครับ ผิวงานก็จะเรียบขึ้นนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกระดาษทรายขัดน้ำเบอร์ 1,500 นะครับ เก็บให้ละเอียดอีกที ใครมีเบอร์ 1,200 หรือเบอร์ 2,000 นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ขั้นตอนการเก็บงานผิวนี้ต้องทำให้เรียบที่สุดเลยนะ
Gave me the soul I have today. Without you.
ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการพ่นสีนะครับ ตัวนี้ผมต้องการทำสี headstock ด้วยก็ต้องมาห่อจุดที่เราไม่ต้องการพ่นสีก่อนครับ คลิปนี้ผมจะใช้เป็นเทปของ Nitto นะ ซึ่งเป็นเทปที่ช่างสีนิยมใช้กันนะครับ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างครับ ใครขี้เกียจหาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ข้อดีของเจ้า Nitto เนี่ยคือเวลาลอกออก มันจะไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ มันจะไม่เหลือคราบกาวเหนียวๆเหมือนพวกสกอตเทปอะครับ เทปที่เหลือก็ยังเอาไปใช้กับงาน fret ได้ด้วยนะ เอาไปขัด fret ต่อได้เลยนะครับ พวกขอบมุมนะครับ เราต้องปิดเน้นๆเลยนะ อย่าให้มีรอยรั่วนะครับ ถ้าปิดไม่สนิทเนี่ยตอนพ่นมันจะสีมันจะไหลเข้าซอกเทปได้ครับ อีกจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือตัว nut เนี่ยนะครับ ต้องระวังไม่ให้สีที่พ่นเนี่ยไปโดน fingerboard นะครับ ถ้าพลาดไปแล้วผมบอกเลยว่า งานช้างเลยครับ จะแก้ยากมากครับ ส่วนด้านหลังคอเราก็ต้องปิดเทปด้วยนะ เพราะตอนเวลาที่จะพ่นเนี่ยมันจะมีละอองสีบางส่วนนะครับ มันจะปลิวมาโดนข้างหลังนะครับ ก็กันไว้ดีกว่าแก้ครับ และนี่ก็คือภาพ headstock ที่พร้อมจะไปทำสีต่อแล้วครับ มาถึงขั้นตอนการพ่นสีนะครับ สีที่ผมจะใช้พ่นในคลิปนี้ก็เป็นยี่ห้อเลแลนนะครับ ส่วนใครจะถนัดยี่ห้อไหนก็ตามสะดวกเลยครับ ผมชอบเลแลนตรงที่มันมีหัวที่สามารถปรับทิศทางเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ เขาแถมมาให้ด้วย ยี่ห้ออื่นอาจจะมีนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แค่หมุนตรงหัวเนี่ยครับ ยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนใช้งานจริงนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนการพ่นสีแล้วนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากกันแก๊สด้วยนะ การใช้สเปรย์ครั้งแรกก่อนจะพ่นให้เขย่ากระป๋องนะครับ ประมาณ1นาทีเลยนะครับ ให้สีมันเข้ากันดีก่อนนะครับ หัวพ่นผมจะปรับหัวพ่นเป็นแนวตั้งนะครับ แบบนี้นะ ผมจะพ่นบางๆห่างจากกีตาร์ประมาณสัก 20-30 เซนนะครับพ่นจากซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายนะครับ พ่นให้ซ้อนทับกันครึ่งหนึ่งเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับ เน้นว่าพ่นบางๆนะครับ ไม่พ่นแช่จนสีเยิ้มนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บซอกคอนะครับ จริงๆเราอาจจะเริ่มจากซอกคอก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยมาพ่นที่ body ก็ได้นะครับ ผมเห็นหลายๆคนก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน จากนั้นก็ทิ้งสีให้แห้งประมาณ 15-30 นาทีครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
คำถาม คือถ้าเราพ่น สีแต่ไม่ปรับหัวพ่นให้สัมพันธ์กับทิศทางจะเป็นยังไง
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying
เดี๋ยวมา ดูกันครับ ขั้นตอนนี้ผมกำลังจะพ่นสีรองพื้นรอบ 2
I don't think that my head's on straight.
แต่ดัน ลืมปรับหัวพ่นเป็นแนวตั้งนะครับ
Grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and
เห็นอะไรไหมครับ โอเค เดี๋ยวสโลว์ให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ภาพข้างบนเนี่ยจะเป็นการปรับหัวเป็นแนวตั้งนะครับ ข้างล่างเป็นปรับหัวพ่นแบบแนวนอนนะครับ เราจะเห็นแนวการพ่นชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเราพ่นแนวขวางนะครับ เราต้องปรับหัวพ่นเป็นแนวตั้งนะครับ จะทำให้สีที่เราพ่นเนี่ยมันไม่ทับกันนะครับ ยังไงจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปแก้งานสักครู่นะครับ
Everything, see you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight.
หลังจากที่ไปขัดสีส่วนเกินออกแล้วนะครับ ก็จะมาพ่นรองพื้นรอบ2กันต่อนะครับ ก่อนพ่นก็ฉีดสีออกไปบางส่วนก่อนนะ แล้วก็ปรับหัวเป็นแนวตั้ง แล้วก็ค่อยๆพ่นจากซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายเหมือนเดิมครับ โอเค
To be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and
ขั้นตอนการพ่นหลังจากนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพ่นสีจริงนะครับพ่นแลกเกอร์นะครับ ก็จะใช้เทคนิคเดียวกันหมดนะครับ
my mindset, meditate.
ส่วนชั้นสีที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นรองพื้น 2 รอบนะครับ สีจริงอย่างน้อย 4 รอบ แลกเกอร์อย่างน้อย 4 รอบนะครับ แต่ถ้าใครเป็นการเคลือบ gloss นะครับ ก็ต้องจบด้วยการขัดกระดาษทรายน้ำเบอร์ 1,500 ในขั้นตอนสุดท้ายด้วยครับ และด้วยความประหยัดผสมขี้งกของผม ก็จะเอาพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆมาพ่นสีดำด้านด้วย ถ้าใครมีงบผมแนะนำว่าซื้อใหม่ดีกว่าครับ และอย่างว่านะครับ คลิปนี้เพื่อคนงบน้อยนะครับ จริงๆผมพ่นสีเสร็จหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามีการแก้สีนิดหน่อย เพราะหลังจากที่ผมลงแลกเกอร์ด้านไปแล้วเนี่ย สีมันจางลงมากๆนะครับ ก็เลยต้องขยับสีให้เข้มขึ้นนิดนึงนะครับ แต่สีใหม่ที่ได้ก็เป็นที่น่าพอใจมากๆครับ
I know you told your When you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your
และนี่คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ถ้าเราทำสีกีตาร์ตัวนี้แบบไม่มีการแก้งานเลยนะครับ
As you fade away.
ไว้มีโอกาสผม อาจจะได้ใช้
Yeah, I'm about to fade away.
สีสเปรย์
'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
ยี่ห้ออื่น บ้างนะครับ
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
ขอบคุณทุกท่านที่
All of a sudden I don't look at anything the same way.
ชมมา ถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณจากใจ ช่อง Try Another นะครับ
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray.
มีโอกาสคงได้เจอ กันในคลิปหน้านะครับ
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
บ๊ายบายนะครับชาว ร็อก
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked.